ชาติ โดยสมุนไพรหลากหลายชนิด คลีโอพลัส คืนความมั่นใจให้ชีวิตคู่ที่สมบูรณ์แบบ ผลิตโดยบริษัท Natural Herb Industry จำกัด จัดจำหน่ายโดย Joy & Coin โทร 02 975 5858
คุณจะเห็นคุณค่าของโอกาส เพียงคุณร่วมเดินทางไปกับเรา JNC สร้างโอกาสของคุณให้ทวีค่ามหาศาล ด้วยเทคโนโลยีออนไลน์ที่สร้างธุรกิจได้ทุกที่ทุกเวลา เปลี่ยนรายจ่ายกลับมาเป็นรายรับจากสาขาที่มีอยู่ทั่วประเทศ ระบบอบรมพิเศษที่ทำให้คุณประสบความสำเร็จ JNC ธุรกิจห้างขายตรงสะดวกซื้อของคนไทย โอกาสดีๆ ที่มีไม่รู้จบ
กลับเข้าสู่รายการชี้ทางรวยกับผมกายไพลินอีกครั้งครับ เดี๋ยวมาดูว่าที่บอกว่าเงินไม่ได้หดหายไปไหน แต่จะกระตุ้นให้คนใช้อย่างไร และเราจะหาเงินจากไหนมาเติมให้กระเป๋าเราแบบตุงมากกว่าเดิม ไปค้นหาคำตอบจากดรสมชายเลยครับ เอางี้ดร เมื่อเงินมันไม่ได้ไปไหน อยู่กับคนที่ไม่กล้าใช้ไม่เชื่อมั่นเนี่ย มันจะมีวิธีการอย่างไรที่จะกระตุ้นให้คนมีเขาเรียกว่าจับจ่ายใช้สอยเพิ่มมากขึ้นนะครับ
คือการที่จะกระตุ้นได้เนี่ยภาครัฐเองก็ต้องออกนโยบายอะไรมานะครับเพราะว่าเป็นเรื่องของความมั่นใจยิ่งตอนนี้นะครับเอ๊ะไม่รู้ข้างหน้ารัฐบาลจะรอดไม่รอดนะครับความมั่นใจไม่มี
อืม เออ ครับ
นักลงทุนก็ไม่กล้านะฮะ คือถ้าอะไรก็แล้วแต่นะครับถ้ามันขึ้นขึ้นเนี่ยอย่างอเมริกาเนี่ยนะผมจะเห็นว่าเวลาเขาจะทำท่าจะไม่ดีไม่ดีเขาก็ตุ้นเลยนะ
อืม
ก็มีในมาตรการมีอะไรออกมานะครับอย่างของเราเนี่ยนะฮะต้องมีการกระตุ้นต้องมีประชาสัมพันธ์ นะครับต้องสร้างบรรยากาศของการลงทุน เพราะถ้าบางครั้งเนี่ยไม่มีการสร้างกิจกรรมไม่มีบรรยากาศการลงทุนไม่มีอะไรใหม่ๆเนี่ยนะฮะความรู้สึกไม่ดีเนี่ยนะเราจะเห็นว่าบรรยากาศในเรื่องสำคัญเรารู้สึกไหมครับเวลาบ้านเราในเวลาหน้าหนาวเนี่ยเวลาสักเดือนธันวาเนี่ยบรรยากาศจะลื่นลมเนี่ยรู้สึกผู้คนมันก็ยิ้มแย้มความสุขอ่ะ
อืม มีความสุข มีความสุขเทศกาลน่ะ
พอใกล้เทศกาลนี่หน้าตายิ้มแย้มเนี่ยความสุขกำลังใจมีเนี่ยอัตราการ
ยิ้มแย้ม จ่าย
จ่ายเงินนี่ก็สูงขึ้นหน่อย
เออ
คืออยู่บรรยากาศเขาเรียกว่าจับจ่ายใช้สอยเป็น high season
ครับ
ประเทศไทยเราเนี่ยนะแต่ต้องบอกว่าเราเองเนี่ยเราอาจจะรู้สึกโอ้ยไม่มีเงินไม่มีอะไรเนี่ยนะเราดูประเทศที่เขามาเที่ยวบ้านเราอย่างฝรั่งเอ่ยนะต่างชาติเอ่ยวันนี้เนี่ยประเทศไทยเราเนี่ยมีคนเข้ามาต้องบอกว่าในโลกนี้เนี่ยไม่มีสักกี่ประเทศนะ
อืม
ที่มีนักท่องเที่ยวหรือเข้ามาในประเทศนี้มากกว่าเกิน10 15 ล้านคนต้องบอกอย่างนี้นะ
อืม
จะเรียกว่าหลัก10 ล้านคนขึ้นไปเข้าประเทศไหนนี่ถือว่าประเทศนั้นน่าสนใจแล้ว
ครับ
ประเทศไทยเราเนี่ยปีนี้ประมาณการว่าจะมีคนนักท่องเที่ยวเข้ามาถึง24 ล้านคน
24 ล้าน
ซึ่งถือว่าเยอะนะฮะและถามว่าทำไมถึงเกิดอย่างนี้ขึ้น ก็ต้องมองแล้วล่ะครับประเทศไทยเรามีอะไรดีเยอะนะครับด้วยสิ่งที่เราสร้างกันมาเนี่ยนะฮะต้องบอกว่าไม่ได้เป็นเรื่องเลวร้ายเลย ทีนี้การกระตุ้นเนี่ยมันต้องมาจากตัวเราเองก่อนครับ ต้องรู้สึกได้ก่อนว่าสิ่งที่อนาคตของเราเนี่ยมันมีอะไรที่มีคุณค่า เราจะสร้างอะไรที่มันเป็นคุณค่า แล้วก็เป็นกำลังใจของเราตัวเราเองให้รู้สึกว่าอนาคตของเราเนี่ยมันมีโอกาสอยู่นะแล้วมองเห็นโอกาสนั้น ถ้าเราเห็นโอกาสปุ๊บเนี่ยกำลังใจมาเราก็จะมีสติในการคิด แล้วคิดแล้วจะเริ่มวางแผนในการหาเงิน
เออ
หาเส้นทาง หาช่องทาง หาวิธีการเพื่อให้ได้มาซึ่งรายได้ แต่เมื่อไหร่ที่เครียดนะครับตามสสสเขาว่านะเครียดกลุ้มใจกินเหล้า
ครับ เออ
<laughs> อันนี้นอกจากว่า
<laughs> ไม่มีอะไรแล้วก็ยิ่งแย่กว่าเดิม
ไม่ เงินยังหายด้วย
เออ
มันก็ไม่มีประโยชน์เลยนะครับ ก็ไม่ได้ไปว่าเอ๊ะถ้าการกินเหล้ามันไม่ดีนะ แต่ว่า
กินได้บ้างเออ
กินได้แต่ว่าถ้ามันมากเกินไปเดี๋ยวนี้ก็อันตรายนะ
มากเกินไปเออ ฮะ
แม้แต่ว่าคนระวังนะครับ เราบอกว่าเราไม่ได้คนขับ แต่เรานั่งมาเรากินเหล้าอยู่บนรถนี่ก็โดนความผิดเหมือนกัน
เออ
โดนจับเหมือนกัน
ค่ะ
เดี๋ยวนี้ไม่อนุญาตนะครับเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าประเทศเราเนี่ยนะครับ ต่อไปก็สังคมก็คล้ายต่างประเทศนะครับ จะซื้อเหล้าเดี๋ยวนี้ก็ต้องเป็นตามเวลาละตามกฎหมายเหมือนเมืองนอกเลยนะครับ
เป็นเวลา 11 โมง5 โมงอ่ะ
แล้วก็ขายเฉพาะร้านที่อนุญาตให้ขายเท่านั้น
ครับ
นะครับ ไม่ใช่จะไปซื้อกันที่ไหนง่าย ๆ ไม่ได้
ตามปั๊มเดี๋ยวนี้เขาก็ไม่ให้แล้วอ่ะ
ไม่ให้แล้วนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยการซื้อการขายสินค้าพวกนี้นะก็ต้องบอกว่านับวันนี้ก็ต้องถูกจำกัดนะครับ
เออ
แล้วก็ ต้องระวังด้วยนะครับ เพราะว่าเรื่องของสิ่งมึนเมาเนี่ย
เออ
แต่สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่ว่ามันไม่มีไม่ได้นะฮะมันก็มีได้ตามโอกาสตามเทศกาลแต่ถ้าเกิดว่าเรามีสิ่งเหล่านี้สติทำไมก็ต้องตั้งสติ เพราะอยากชี้เห็นว่าการที่คนเรามีสติเนี่ยวิธีคิดหรือการกระทำใด ๆ ในสิ่งที่เกิดขึ้นในแต่ละวันกับอนาคตเนี่ยเขาจะทำด้วยความรอบคอบ แล้วก็ทำด้วยการที่สร้างให้เกิดคุณค่าเรียกว่าเกิด productivity คือเกิดมูลค่าเพิ่มฉะนั้นคนเราเนี่ยเรามีสติสักอย่างเราค่อยๆ วางแผนเป็นยังไงมองให้เห็นอนาคต เหมือนถ้าเราจมปลักกับความทุกข์เนี่ยเราก็คิดเครียดโอ้ยทุกข์จังเลยเครียดกลุ้มใจกินเหล้าแล้วยิ่งทุกข์หนักไปอีกนะครับเพราะดีไม่ดีอาจจะเป็นโรคตามมานะฮะอาจจะตับแข็งซะก่อนนะครับ
อืม อ่า
เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้นะครับก็ต้องมามองว่าอะไรคือสิ่งที่จะทำให้เกิดวิธีคิดเชิงสร้างสรรค์เขาเรียกว่าเป็น creative thinking เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ก็ต้องมองให้ออกกันว่า ตัวเราเองเนี่ยอนาคตของเราเป็นอย่างไร ไปข้างหน้ามีอะไรไหมถ้าเรามองเห็นอนาคตเกิดความคาดหวังความอยากได้อยากมี แล้วเรารู้สึกว่าอนาคตเรายังมีเนี่ยนะครับผมเชื่อว่าทุกคนก็จะหาทางออกหาวิธีคิดอะไรเชิงสร้างสรรค์ที่สร้างมูลค่าเพิ่มแล้วมันจะมีคำตอบครับว่าจะทำอะไรที่เพื่อให้ตัวเองเนี่ยหลุดพ้นหรือว่ามีทางที่ไปสู่ทางที่ดีกว่าเดิมอันนี้ก็เป็นแนวทางเหมือนกัน
ครับ
ครับ
ครับอย่างคนที่เขาเรียกมีรายได้ประจำเนี่ยเงินก็มีข้อจำกัดนะแต่ถ้าเกิดในภาวะแบบอึมครึมแบบนี้เนี่ยมันจะกระตุ้นเงินให้มันเพิ่มมากขึ้นในด้วยวิธีการแบบไหนฮะ
ครับ ครับ ก็มีหลายวิธีนะครับถ้าถามผมผมก็บอกเลยว่าก็ต้องหาอาชีพเสริม
เอาที่แบบจับต้องง่ายๆหน่อย
ถ้าอาชีพเสริมเนี่ยก็ต้องมองครับ
ลงทุนน้อยๆหน่อย
<coughs> วิธีคิดง่ายๆกันเลยครับว่าต้องทำวิเคราะห์ก่อนครับทำ SWOT analysis ก็คือวิเคราะห์ตัวเองว่าจุดแข็งเราคืออะไรมีความชำนาญอะไรของเราบ้าง มีจุดอ่อนของเราอยู่ตรงไหนที่เราคิดอยากจะทำแล้วมันสู้เขาได้ไหมถ้าสู้ไม่ได้ก็อย่าไปทำนะครับ
อ่า
โอกาสของเรากับเส้นทางเราเดินเนี่ยโอกาสก็คือเรามีทุนไหมมีเงินมากแค่ไหนมีความชำนาญอะไรบ้างหรือว่าเรามีเส้นมีสายไหมมีเส้นทางให้คนแนะนำไหม ถ้ามันหาไม่เจอ โอ้ทำแล้วก็จะเจออุปสรรคอีกมีภัยคุกคามเยอะแยะทำแล้วอาจจะคู่แข่งมาโจมตีหรือว่าแข่งขันไม่ได้ทุนไม่เยอะ
อืม
นะครับความชำนาญไม่มีคิดแล้วกุ้มอย่าไปคิดอะไรเยอะครับเลือกอาชีพหนึ่งที่ความเสี่ยงน้อยลงทุนต่ำ ทำธุรกิจเครือข่ายครับเพราะธุรกิจเครือข่ายเป็นธุรกิจหนึ่งที่น่าสนใจที่ว่า
ครับ เปิ ดกว้าง
เปิดกว้าง
อ่า
โดยเฉพาะเครือข่ายบางเครือข่ายนะครับอย่างธุรกิจขายตรงนะครับที่ผมทำเนี่ยนะฮะก็เปิดช่องให้นะครับว่าถ้ากาอยากเข้ามาเนี่ยอยากเอาของมาขายก็ได้
ครับ
เอาของไปขายก็ได้
ครับ
มาเป็นผู้บริโภคก็ได้ชวนคนมาซื้อเป็นผู้บริโภคเป็นสร้างเครือข่ายก็ได้ ไปเปิดร้านก็ได้ หรือมีร้านอยู่แล้วเอาร้านมาเปลี่ยนเป็นร้านของเราก็ได้
อืม ให้ ก็คือให้เลือกเอาเลย
ให้เลือกเอามันหลาย option
ชอบแบบไหน เออ
นะครับเป็นรูปแบบการค้าแบบใหม่ที่เป็นขายตรงสะดวกซื้อ
ครับ
นวัตกรรมรูปแบบใหม่เป็นทั้งค้าปลีกค้าส่งขายตรง
อืม
เอารูปแบบผสมผสานว่าวันนี้คนอยากมาเปิดร้านก็เอารูปแบบการค้าของเราไปเปิดร้านก็ได้
ครับ
อยากไปเปิด mobile อยากไปทำธุรกรรมเองมีระบบอิเล็กทรอนิกส์นะครับที่เรียกว่ากระเป๋าเงินเขาเรียกเป็น e-wallet นะครับ e ที่มาจากคำว่าอิเล็กทรอนิกส์แล้วก็ wallet ที่แปลว่ากระเป๋าเงินนะครับเอา2อย่างมารวมกันเป็น e-wallet ก็คือเป็นระบบปฏิบัติการ key order ขายของได้ มีเครื่องเครื่องนึงเนี่ยนะฮะเราให้ license ไปก็คือไปยิงบาร์โค้ดขายของสินค้าในท้องตลาดได้เลย ขายของได้ รับชำระเงินได้ รับรักษายอดได้ขายของได้บริโภคเองได้นะระบบปฏิบัติการนี้ทำงานทุกที่ทุกเวลาที่ไหนในโลกนี้ก็ทำงานได้ขอให้มีอินเทอร์เน็ต
อืม
ก็ทำงานได้ก็ส่งคำสั่งมาก็เข้าสู่เซิร์ฟเวอร์สะสมคะแนนเก็บข้อมูลเพื่อประมวลผลให้ผลตอบแทนได้ร่วมกันอันนี้ก็เป็นแนวทางการตลาดแบบใหม่แล้วก็อยากเอาระบบที่ไปเปิดร้านเองก็ได้อยู่ตรงไหนของเมืองก็ได้อยู่ตรงไหน
ไม่มีความรู้มีคนเติม เสริมให้
เสริมให้มีระบบหลักสูตรสอนอบรมให้
อ่า ฮะ
อันนี้ก็สอนกันได้
ครับ
อันนี้ก็เป็นวิธีการลงทุนที่ง่ายแล้วก็ประหยัดเวลา ไม่รู้สอนกันได้
ผมว่าดีกว่าไปอบรมบางอย่างนะบางทีอบรมคอร์สที่เขาจัดมาเนี่ยอบรมแค่มีความรู้เสร็จแล้วก็จบกันไปแต่
ครับ ก็ยังไม่รู้จะไปทำอะไร
แต่ระบบเครือข่ายขายตรงเนี่ยเขาอบรมอย่างให้ความรู้อย่างต่อเนื่องเลยใช่ไหม
ต่อเนื่องเสร็จแล้วออกไปมีช่องทางมีเส้นทางมีวิธีการให้ไปทำงานได้
อืม อืม
หาเงินได้
นี่คือข้อดี
ครับ
คือเรียกสอนให้คนเป็นมืออาชีพเลย
ครับสอนให้เก่งเลยต้องบอกว่าทำให้ท่านเข้ามาแล้วเนี่ยไม่รู้อะไรก็รู้ได้ทันที
ฮะ ครับ อืม
แล้วก็ลงทุนน้อยความเสี่ยงต่ำเพราะว่าระบบใหญ่ๆบริษัทลงให้หมดแล้ว
ครับ
ครับ
ก็คือ
ไม่ว่าจะเป็นเซิร์ฟเวอร์ระบบสินค้าหลากหลายนับสินค้าหมื่นรายการนะฮะหรือจะมีรูปแบบของระบบอบรม
อืม
สาขาที่รองรับให้ทุกคนไปซื้อไปบริโภคไปฝึกอบรมบริษัทลงทุนให้
อืม
ครับ
ครับ
ทำให้เสร็จ
ก็สามารถซื้อสาขาไหนก็ได้
ไปใช้สาขาไหนก็ได้ในประเทศไทยแล้วก็ยังมีสาขาต่างประเทศอีกนะ
อืม ครับ
ก็มีหลายที่เหมือนกัน
อืมนี่คือความพร้อมเหมือนกัน
ครับ
ครับเอ๊ะในยุคนี้นะในธุรกิจเครือข่ายขายตรงเนี่ย มันจะโตหรือจะตันนะหมายถึงในปีนี้ดูบรรยากาศแล้ว
โตหรือตันเนี่ยผมว่าปีนี้
อืม
น่าจะทรงๆกันนะ ผมว่าอุตสาหถ้าพอภาพรวมกันเนี่ยนะครับเนื่องด้วยแรงกระตุ้นปีแล้วเนี่ยมันหายไป
ภาพรวมนะพูดถึงภาพรวม อืม ถ้า เออ
ฉะนั้นผมเชื่อเหลือเกินว่าปีนี้เนี่ยนะครับ โดยภาพรวมเนี่ยน่าโดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยน่าจะประมาณสักไม่เกิน 7 หรือ 8%
ทรงตัวหน่อย
ทรงตัวหน่อยมากมากสุดก็คนมากก็สัก10 กว่าเปอร์เซ็นต์
อืม
น้อยๆก็บางคนก็ 5% หรือบางคนอาจจะไม่โต
มันจะวัดดัชนีสุดท้ายในช่วงประมาณสักปลายปีได้ไหม
คือถ้าผมมองผ่านมาครึ่งปีเนี่ยผมเห็นเทรนด์
ว่า แนวโน้มมัน เออ ครับ
เห็นมองเห็นแนวโน้มแต่ถ้าไปวัดกันอีกทีสิ้นปีนี้เนี่ยถ้าเกิดแรงเหวี่ยงมาเนี่ยอาจจะโตกันไปถึง
เออ
10%
จะชัดมากกว่านี้อีก
แต่ถ้ามองนะบรรยากาศอย่างนี้ซึมๆอย่างนี้เนี่ย
อืม เออ
เหมือนครึ่งปีที่ผ่านมาเนี่ยผมมองว่าปีนี้ทั้งปีก็น่าจะสัก 7-8%
7-8%
ไม่เกินเนี่ยนะครับ
อืมอืม
โดยเฉลี่ยนะ
แต่อนาคตมันก็ยังไป ได้สวยอยู่
ยังไปได้ยังไปได้ยังถือว่าไปได้เพราะว่าปีนี้ต้องบอกว่าจะเห็นอะไรอย่างหนึ่งก็คือ
ครับ
บรรยากาศของคนจะหงอยเหงานิดนึงด้วยเหตุผลเพราะว่าสินค้าเกษตรราคาตกแล้วก็มันสัมพันธ์กันนะ
อืม
ส่วนใหญ่คนที่มาทำขายตรงก็อยู่ภาคเกษตรซะเยอะ
ภาคเกษตรอ่าอืมอืม
นะฮะต้องบอกว่าเยอะนะครับต้องบอกว่า
ครับ
คนเจเนอเรชันใหม่ก็ยังเข้ามาบ้างนะฮะแต่ตลาดตรงนี้เนี่ยนะฮะส่วนใหญ่แล้วก็
อืม
หมู่มวลส่วนใหญ่เลยก็ ต้องบอกว่าลากหญ้านะฮะคนที่อาจจะมองว่าโอกาสทางอาชีพแล้วก็มามองมาทำธุรกิจขายตรงก็เยอะแล้วก็มีโอกาสรวยกันนักต่อนักเยอะอันนี้ก็เป็นช่องทางหนึ่งที่มาฝากกันไว้ว่านี่เป็นโอกาสครับที่ท่านต้องเรียนรู้
ครับ อ่า อืม ครับ อืม
ปฏิเสธไม่ได้เพราะว่าความรวยไม่เข้าใครออกใครทุกคนต้องการแน่นอนอย่าปฏิเสธนะครับ
ครับ นี่แหละครับท่านผู้ชมครับเขาเรียกว่าข้อมูลดีๆถ้าไม่เลือกก็หมดโอกาสรวยนะครับช่วงนี้ต้องขอขอบคุณครับดร.สมชายหัตถลีลานะครับประธานกรรมการบริษัท Joy and Coin Corporation จำกัดครับขอบคุณครับ
ครับ
เดี๋ยวช่วงต่อไปพบกับรวยเลือกได้ พักครู่เดียวครับ
ผู้หญิงกับภายในมักมีปัญหาที่แก้ไม่ตก ค้นหาคำตอบดีๆ ได้ที่ Clio Plus สารสกัดจากธรรมชาติ โดยสมุนไพรหลากหลายชนิด Clio Plus คืนความมั่นใจให้ชีวิตคู่ที่สมบูรณ์แบบ ผลิตโดยบริษัท Natural Herb Industry จำกัด จัดจำหน่ายโดย Joy & Coin โทร 02 975 5858
คุณจะเห็นคุณค่าของโอกาส เพียงคุณร่วมเดินทางไปกับเรา JNC สร้างโอกาสของคุณให้ทวีค่ามหาศาล ด้วยเทคโนโลยีออนไลน์ที่สร้างธุรกิจได้ทุกที่ทุกเวลา เปลี่ยนรายจ่ายกลับมาเป็นรายรับจากสาขาที่มีอยู่ทั่วประเทศ ระบบอบรมพิเศษที่ทำให้คุณประสบความสำเร็จ JNC ธุรกิจห้างขายตรงสะดวกซื้อของคนไทย โอกาสดีๆ ที่มีไม่รู้จบ
พบกับช่วงรวยพลิกฟ้ากับผมมาสาชีหาครับ
และดิฉันสรณฐาฮัชชีลหาค่ะ คุณผู้ชมคะวันนี้นะคะเรามีหนึ่งตัวอย่างของความสำเร็จค่ะ เรียกว่าเธอผู้นี้นะคะปัจจุบันนะคะก็ได้ดำรงตำแหน่งนะคะ Director อยู่ในบริษัท Joy Coin Corporation ของเราค่ะ คุณผู้ชมคงอยากจะทราบแล้วนะคะว่าเขาทำยังไงแล้วก็ Joy Coin เนี่ยมีเครื่องมือยังไงที่ทำให้เขาเนี่ยสามารถสำเร็จได้ในธุรกิจเครือข่ายค่ะ ยังไงเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับเขากันเลยนะคะ ขอต้อนรับค่ะคุณณสภาช่างสุวรรณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ก่อนอื่นผมต้อง